เปิดการ์ดลุ้นลายเซ็นทั้งนักบาสและนักบอลได้ที่ Panini Thailand Store ขายแยกก็มีนะเฮ้ย ลิงก์ด้านล่างครับ ไม่ได้มีแค่จอย Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up แอดไลน์มาที่ at Store Top Up หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ซื้อ ครับ โนคาน อยากได้โอลิเวอร์คานจังเลยครับ บารัก ยาบสตัมริวัลโด ใบเดียวเนี่ยนะ สองแสนห้าหมื่น cash บาลัก ยาบสตัมริวัลโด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  มือสั่นชิบหาย สาม สอง หนึ่ง เออ What the fuck? เฮ้ย ไอ้แค่กากสุดเลยอ่ะ เอาตรงๆอ่ะ กากสุดแล้ว เวลอนอ่ะ ถามว่าพี่ไม่ลองเหรอ ผมไปลองมาแล้วครับ เมื่อวานเล่นมันเล่นเก่งแหละ แต่ว่ามันมันถูกสุดอะ สองร้อยเอ็ม กูทำอะไรอยู่เนี่ย ใบสองครับ ได้ยินได้ยินเสียง จากดาร์ก เวลอนจงมา เวลอนมานะมึง ไม่น่าใช่เวลอนละมั้ง ใจเย็นพี่ มันไม่มีคำว่าเจ๊ง มันมีแต่คำว่าโลภมากโลภน้อย มา คลิปถ้าเกิดคนดูใน YouTube ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆครับ แต่ถ้าจะมาดูสดๆได้ที่ stream ครับ ลิงก์ทวิตอยู่ด้านล่างเหมือนกัน บาลัก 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 สามสอง หนึ่ง บาลัก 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 กด ไอ้เหี้ยได้ตัวถูกอ่ะ มันเก่งแต่มันถูกอ่ะ มันถือว่า ถ้าตามราคาไอ้นี่มันก็ถือว่า กำไรนะเว้ยแต่ว่ามันมันคือตัวถูกไง ได้ครับ ลืมขึ้นสปอนเซอร์มันเลยไม่มาเดี๋ยวขึ้นให้ครับ stream ครั้งหน้าเดี๋ยวจะเอาไปทำมาให้ ขายก็ได้ ห้าพัน บวกมันก็ได้แหละแต่ว่า เนี่ยสองตัวรวมกันก็ ห้าพัน ห้าพัน นิดๆมันถือว่าเท่าทุนน่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวกูเปิดได้สองตัวล่าง หาย ใครก็ได้อะ ที่เป็นกุลิตใครก็ได้ที่เป็นกุลิตอะ มา ลิเบอรี่เออว่ะมันมีพวก World Best โง่ๆด้วยนี่หว่า ใครก็ได้ที่เป็นกุลิตครับ ใครก็ได้ที่เป็นไลกาดใครก็ได้ที่เป็น วี อาร์ ครับ สาม สอง หนึ่ง